ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตะเพียนครับตะเพียน เพียนตะเพียน สี่ตัว อืมเพียน อู้หลายตัวหลายตัว เพียนตะเพียน โอ้โหมาแล้ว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  มาแล้วปลานิลครับฝูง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  สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชมให้กำลังใจกันเรื่อยมาครับแล้วก็สวัสดี ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ่นเสียนยอ ถ่ายเขื่อนป่าสักคือเก่าแล้วครับ มาก็สวยแล้วมื้อนี้เสียนยอสวนมาก็ ฮอดนี่ก็เที่ยงกินข้าว ลงเลยครับ ช่วงเช้าติดธุระ เที่ยงค่อยมาถึง จะประเดิมปลาตะเพียนแน่แล้วล่ะครับ
ลงเลิกๆเอา
นี่หมายมื้อนี้ก็เป็นริมแม่น้ำป่าสักแล้วครับนี่
ฮ้อน
หมายนี้ก็เคยมาเรื่อยๆอยู่หมานอยู่ทุกเที่ยวที่มามื้อนี้เป็นจังใด เริ่มได้เห็น จับปลาตะเพียน ยอก็ลงยอสามเซนสี่เซนแล้วครับ เพื่อปลาน้อยน้ำนะครับ เพื่อกับฟุกอาจจะมีปลาใหญ่เข้ามา เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ว่าเซียนยอสิหมานส่ำใด
ลงหลุมนอนไงเด้อ
มากันสามเซียนยอ
อ่า
เซียนเบียบ เซียนใจลานะครับแล้วก็เซียนจูเดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันแล้วครับเป็นยังไง
โอ้โห
เข้าศอกติ
ตั้งเสียงแล้วมันหนักมาสอง หมาไง
ยอสองปานครับมันเนี่ย สามครึ่ง ปานข้างในข้างนอกก็เป็นสี่เซนครับ ปูนในเบียบดูหุ่นหุ่นฝูงเลยปลาตะเพียน
ตายยังเล่า เรียน
ฝูงไงนึงเลย เวลา เพียนครับ เวลาลงสามเซนครึ่งมือเนี่ยอยากได้ปลาไปย่างตอนว่าสิหมานบ่หมานเดี๋ยวมันรุ่นตอนเล้งๆสรุปปลาไว้แล้วครับตอนนี้ก็ยกไปรุ่นไปเรื่อยๆ
ฮ้อน เต้น้ำมันฮ้อน
มื้อนี้ก็ ยังบ่ทันลมแห้งดอกครับคลื่นน้ำยังบ่แห้งปานใด ดินละดินละ ปลาอะไรตะเพียนครับตะเพียน เพียน เพียนหลายครับแม่น้ำป่าสัก เพียน จับเรื่อยๆ แต่ละมือ ถ้าได้มา ถ่ายเขื่อนป่าสักก็ เดินทางค่อนข้างใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าเส้นย่ออยู่พูนแหละครับอยู่โคราช เดินทางมาถึงลพบุรีแล้วครับ หมายที่ยก คนละจังหวัด แต่ว่าอำเภออยู่ใกล้กันนะครับ ก็บ่ย่อท้อแล้วครับสำหรับเส้นย่อ สวยปานใดก็มาครับมีเวลาช่วงนี้ก็แดดร้อนครับ หน้าร้อน อากาศร้อนลงน้ำแช่น้ำ เดินทางมือละไปกลับก็ร้อยกว่าโลแล้วครับ ราวๆร้อยแปดสิบโลแต่ละมื้อ ไปกลับ เป็นอุปสรรคแล้วครับเรื่องเส้นทาง แต่ว่า มีปลา ให้ได้ลุ้น อ๋ออ๋ออ๋อติดแล้วติดแล้ว เพียนครับตะเพียนโดดครับโดด สองตัวเห็นก็ใส่สวยๆแล้วครับใส่งาม วันนี้มากอะหมายนี่น้ำลดจากหัวตอลงมาครับมาเที่ยวล่าสุดนี้น้ำยังอยู่พุ่นอยู่ ต่อไม่ อันนี้น้ำลดลงมาหลาย ได้มาสามสี่หมื่น เพียนตะเพียน เพียนสามเส้นพอดีเลยเพียนรุ่น สามเส้นครึ่ง สามเส้นครึ่งสามเส้นซื่อๆ
ขึ้น
ผ่านในนะ
ขึ้นขึ้นมา คือทั้งหมด
สามครึ่ง ปานใดก็เก็บเบิดแล้วครับยกยอรุ่นไปเรื่อยๆวัดดวงไป ไม่แต่มาเข่า ยกยอนี่เป็นการวัดดวง เพราะว่ารู้ว่าปลาที่วายมาเข่ายอตอนใดยังตอนใดเสี่ยงดวงเอา จังหวะปลาวายมาถึงที่ได้ปลานะครับ
โอ้ยยาดีกว่า
เดี๋ยวมีอาหารล่อ มาอีกแล้วหนึ่งตัวตะเพียน เวลาเดียบก็ถืออยู่ จับเรื่อยๆอยู่ตะเพียน เกาะเออ ฝึกปลาต้นจุ อืม เกาะต่อไงแล้วว่าจุ เพียนครับ ลงซ้ำนี่นะพอดีนี่มันยังลงแน่ด้วยนี่ แล้วมันบ่ค่อยลงโอ้มันขาดดันจุย้อมขาดดัน คุณ
มันคม
มันเกาะย่ำใดขาดย่ำใดเอาคือยังมันย้อมไม่เลยเนี่ย
อืม
เกาะย่ำใดเอา
พอตอนมาเพื่อที่ขึ้น
ขาดไปแท้ คุณอ่ะหูบังใจเลยคุณอ่ะ คุณอ่ะจูนก้อนคุณอ่ะ ว่าเป็นน้อยๆได้คุณ คุณอ่ะปานไหนน่ะ ตัวเป็นโลห้าโลออกเด้อนั่น ท่านปานว่าถือตัวใหญ่ถ้าเกิดมันสบปานนิ้นปานยังออกไปเรื่อยๆนั่น โอ้ขาดไว้เถอะเว้ยจุ่มน้ำขาดเดี๋ยวนึง โอ้ขาดเป็นลมหยอ เกาะยังเกาะไม่ไม่ใต้น้ำ
โอ้โหดู
ยัง เพี้ยนเพี้ยน
นี่ล่ะเราห่วงหมองคูน หมองอันนี้ ฉันไม่ได้บอกให้เจ้าเสียสัญญาลงหน่อยกันอีกอย่าลืมมาตั้งแต่เสียตัวเดียวมันห้อนหลายก็ใส่ตัวเดียว ที่ไหนไปแล้ว
ลอกแล้วหลังลอกแล้วเด็ดฮ้อนไปเนี่ย มันใส่ตัวเดียว
โอ้ยเป็นเครื่องโตเลย ล้างเป็น
อืมเพี้ยนนะเพี้ยน เกาะยัง ตะเพียนกระมัง กระมังดินแห้งกระมัง อยู่ในน้ำเป็นน้ำว่าเงียบ ค่อยโดด มังนี่เป็นปลาที่บ่โดดนะครับ ตัวใหญ่ก็บ่โดด ยากหายากปลากระมังที่สิโดด ส่วนมาก ปลาตะเพียนครับกระโดดดี
อืม
เพี้ยน อารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังบ่ทันได้พ้อปลานิล เก็บปลาตะเพียนเรื่อยๆอยู่
นี่ถึงเคยตักเอง
ได้อยู่ปลาตะเพียนมั้งตักเรื่อยๆอยู่ ตะเพียน เพียนสามตัว เพียน
อืม
เพียนตะเพียน
ปลาตะเพียนมันจะรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้ละลาย
อืม
ใส่เดียวกันนี่ตะเพียน ยัง เพียน เพียน สองตัว สามตัว เพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนตัว
เงียบเงียบคือหลายตัว
ฮะฮะ โอเค
เดี๋ยวข้างใน
ตัวนี้น้อยดินแห้งแล้ว
ดิ้นมันก็มาดิ
โอ้ว่าแต่หลายตัว ดักดัก ตัวเดียวเพียนน้อยหนึ่งตัว เกาะยัง ยุบเจ้า เพียนน้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตะเพียนครับตะเพียน เพียนเพียน สี่ตัว อืมเพียน หลายตัวหลายตัว เพียนตะเพียน สี่ตัวครับ ใส่เดียวกันเพียน มีตะเพียนอยู่หนึ่งขาวๆ ตัวนึง อืมถือข้างนอกเพิ่มต้น เขียนมุดไตย้อน ไม่พอเข้าเหงือกหลุดโดด เกาะแข้งหลังมันอยู่ อ๊บ เกือบออกได้อ๊บ ว่า โดดเก่งแท้ตัวเดียว เพียง อ้วนทั้งนั้นไข่แต่ มีตัวไข่บ่จุเพชรตะเพียน
ไปเลยตามเลยของที่เรื่องว่า
น้องเริ่มไข่อ่อนแล้วตะเพียน มีมีมี
โอ้
มาแล้วครับ
แกนครบ
ปลานิลประเดิมตัวแรกวันนี้ ประเดิมตัวแรก ย่อ อยากได้ปลานิลเหรอส่วนมาก แต่ว่าก็แล้วแต่มันที่มาถือดอกเขาก็รู้มันที่ถือบ่ปลานิลแต่ละมือเขาก็บ่รู้ วัดดวงไปแล้ว เกาะแต่ จึงนึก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  โอ้มาแล้ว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  มาแล้วปลานิลครับฝูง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  มาแล้วปลานิลฝูง หกตัวครับ ที่บอกพอแล้วเจอแล้วฝูงปลานิลหนึ่งฝูง โอ้มันหนีอยู่ทางไหนเนาะข้างนอกคนกวนอะไร ปลานิล อืมเพียน นี่ตะเพียนอยู่ดอกเดียวเนาะ ปลาขาวหัวแข็งค่อยล้ามก็บ่เห็นมาไกล อยู่เลิกเบิดเลย
อืมที่ถือว่ามันเขียนเนาะ
ฮะเพี้ยน ขาวหัวแข็งอะไรตะเพียน
อืมอืม
ยังเป็นม้าฝูงนึงเลย รอดละ อย่างปลาขาวหัวแข็งอยู่ลึกเติบ ตื่นมองเขามาเขาย่อมือหนึ่ง ยกเลาะฟังบ่ค่อยถึกบ่เห็นซ้ำ